โลตัสลัคกี้ฟัน สนุกกับกิจกรรมตู้คีบที่โลตัสนอร์ทราชพฤกษ์ ที่โลตัสนอร์ทราชพฤกษ์มีกิจกรรมลุ้นรางวัลกับตู้คีบ เพื่อนๆ รู้ไหมครับ ว่านี่เรามาคีบฟรีๆ เลยนะ ไม่เสียตังค์แลกโทเค็นเลยสักบาท เฮ้ย จริงดิ ต้องทำไงถึงได้ ง่ายนิดเดียว เพียงแค่ ต้องเป็นสมาชิกมายโลตัสเท่านั้น ใครยังไม่เป็นรีบสมัครเลย เพียงแค่เรามากินช็อปที่โลตัส ไม่ว่าจะเป็นในโซนมอลล์หรือซุปเปอร์มาร์เก็ตครบ 400 บาท รวมใบเสร็จได้ไม่เกิน 3 ใบเสร็จ รับทันที 1 โทเค็น จำกัดสิทธิ์ไม่เกิน 10 โทเค็นต่อใบเสร็จ พิเศษเมื่อซื้อสินค้าแบรนด์ที่ร่วมรายการ รับเพิ่มทันที 1 โทเค็น ไม่ว่าจะเป็นโค้ก เป๊ปซี่ ซันซุ ซัมยัง เดตตอล ดีนี่ ลิสเทอรีน 3M อิมพีเรียล โซฟี และแบรนด์อื่นๆ อีกมากมาย จำกัดการรับสิทธิ์สูงสุดได้ไม่เกิน 10 โทเค็นต่อใบเสร็จ หลังจากนั้นเพื่อนๆ ก็นำใบเสร็จไปแลกเหรียญโทเค็นที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ชั้น 1 แสดงหน้าจอโลตัสแอปพลิเคชัน รับสิทธิ์ได้เลย ระยะเวลาโปรโมชั่นเริ่ม 18 มีนาคม ถึง 31 ธันวาคม 2567 ใครที่เป็นนักคีบมือทอง ห้ามพลาด